สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมกันอีกครั้งในรายการ cement kung นั่นเองนะฮะวันนี้เราก็จะมาสอนการใช้ Camtasia Studio 8 กันนะครับ แบบคร่าวๆกันนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะฮะ
อันที่หนึ่ง หนึ่ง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 
เรามาดูอย่างแรกกันเลยนะฮะ นั่นก็คือคลิปปินนั่นเองครับ ก็คือที่ไว้เปิด เนื้อหา ข้อมูลที่เรามีอยู่แล้ว กับคลิปนี้ เหมือนกับรูปภาพอะไรอย่างนี้ คลิป อะไรอย่างนี้ครับ เหมือนกับ ผมเอา อันไหนดีวะ อันนี้นะฮะ เอาอันนี้ก็ได้ เอาเป็นภาพปกนี้นะฮะ มาเปิดปุ๊บมันก็จะขึ้นมาตรงนี้นะครับ แล้วเราก็สามารถลากเนื้อหาตรงนี้นะครับ ลงมาได้เลย ตรงนี้นะครับ แล้วก็ จะ ใช้อย่างอื่นผสมผสานกับอันอื่นไปด้วยครับ ก็คือตรงนี้เป็นที่เก็บข้อมูลอย่างเดียวนะ ก็ประโยชน์มันก็มีแค่นี้เลยครับ ไปอันที่สองกัน
อันที่สอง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 
นะครับและอันที่สองก็คือไลบรารีนั่นเองครับ ก็คือที่เก็บภาพเคลื่อนไหวด้านหลังอะไรอย่างนี้ครับเหมือนกับอันนี้นะฮะ มันก็จะเป็นอย่างนี้ ก็ใส่ข้อความอะไรลงไปได้ แล้วก็จะมีเพลงของตัวนี้อยู่ด้วย ก็ สามารถไปโหลดกันได้ที่นี้นะครับ Get More Media นะครับ คอยไว้นะครับเด็กกาก ถือว่ากดตรงนั้นก็แล้วกันนะครับ คอมกาก นี่ฮะ แล้วก็ส่วนนี้เดี๋ยวผมจะ แสดงการใช้กันนะฮะ คือหมายว่าเราไปโหลดอันที่เราอยากได้นะครับ กดตรงชื่อที่เราโหลดมาครับ เหมือนกับผมโหลด อันนี้มานะครับ กดปั๊บมันก็ จะมีอย่างนี้ให้เลือกครับ นี่มันคือแบบรวม แต่ว่านี่ครับเหมือนกับอันนี้ก็จะมีอันนี้นะครับ อย่างนี้ กดลากอันนี้ลงมาเลยครับ ลากมาไว้อย่างนี้นะครับ ปุ๊บมันก็จะเด้งขึ้นมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ มันก็จะเป็นอย่างนี้ เราก็สามารถที่จะ นำเพลงของมัน หรือว่าเราอาจจะไปโหลดเพลง มาจากใน YouTube โพแชร์อะไรอย่างนี้ก็ได้ กับ ฟูซองเพลงเต็มเลย โอ้โหยาวสัตว์ ลองเปิดดูนะครับ นี่มันก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะ เดี๋ยวผมจะ นี่นะ มีกระสาธิต การใช้จริงเลยนะเหมือนกับที่ผมไปทำอินโทรมา cement kung ลืมตัว N นี่อย่างนี้นะ เสร็จปั๊บ ตัดตรงนี้ออกไปเลย ตัดเอาอันนี้มาไว้ตรงนี้ แล้วก็ กดตัวนี้นะตัดปั๊บ ลบไม่ต้องเลื่อนอยู่ เปิดดู อ่าน เท่ เท่เลย ไปดัดแปลงให้สวยงามนะ เราไปดู อันที่3กันเลยครับ
อันที่3 3 3 3 3 3
มาถึงอย่างที่3กันแล้วนะครับ ก็สำหรับอันนี้ก็คือตัวที่จะใส่ข้อความต่างๆ และรูปร่างต่างๆ ลงไปในคลิปหรือรูปภาพที่เราต้องการจะใส่ไปนะฮะ อย่างแรกก็คือต้องกดนี้ไปเลยครับ กดปั๊บมันก็จะขึ้นเป็นอย่างนี้นะ ขึ้นปั๊บ แล้วก็สามารถที่จะเลือกรูปร่างต่างๆได้ ว่าจะเอาอย่างนี้ หรืออย่างนี้เป็นแบบอันนี้ก็คือแบบเป็นร่องหนนะฮะข้อความลอยได้ไม่อยู่ในกรอบ แล้วก็ นี่ก็แบบเป็นความคิดอะไรอย่างนี้ที่ใส่ไปในเวลาระหว่างทำคลิป ตัดต่อคลิปอะไรอย่างนี้ครับ แล้วก็บอกว่าอะไรบวกอะไร ต้องทำอะไรอย่างนี้ครับ แล้วก็เป็นแบบ เซนเซอร์อะไรอย่างนี้ ครับผมนะ ผมจะสาธิตการใช้ อันนี้นะครับ ก็คือพิมพ์ข้อความอะไรไปก็ได้ แล้วก็ ใส่เงามัน ไปเลือกว่าจะเอาตัวอะไรครับ ไปเลือกตัวอักษรที่เราชอบใจ นี่ครับอย่างนี้ สวยเลย เราก็คุมต่อ เลือกอักษรขนาดอักษรอะไรอย่างนี้ สี เหมือนกับ Microsoft เลย ตัวหนาอะไรอย่างนี้เหมือนกับ Microsoft เลยนะ แล้วก็ เนี่ยของมันก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับอันนี้ ก็คือสอดเข้าไปแล้วก็ดูว่า จะเอานานแค่ไหน เปิดไปปั๊บ ก็ไม่มีอะไรมาก กับอันนี้ ก็เป็นอย่างนี้นะ กับผมไปเอาภาพมา ผมไปเอาภาพ Subscribe มา เห็นว่าผมลากภาพไว้ตรงนี้ ต้อง ไว้เทค2อยู่ด้านบนนะครับ ไม่งั้นเทค2มันจะมาทับเทค1นี่อย่างนี้ แล้วก็ลากว่าจะเอาขนาดไหน ไว้ตรงไหน แบบอย่างนี้ ผมก็พูดว่า กด subscribe ช่องของผมด้วยนะครับแล้วก็มีข้อความขึ้นมาว่าอย่าพูดมากเกินไปสัตว์อย่างนี้แหละ ก็ประโยชน์ของมันก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะ งั้นไปดูอันต่อไปกันเลย
อันที่ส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 ี่
เรามาดูวันที่4กันเลยนะครับ ก็คือตัวช่วยสำหรับการซูมเข้าไปใน ต่างๆในรูปภาพในคลิปอะไรอย่างนี้ครับเหมือนกับว่าเป็นส่วนที่มอง ไกลๆไม่เห็นก็ซูมให้ใกล้ขึ้นนะครับ เหมือนกับภาพผมนะครับ ต้องใช้ภาพเดิมนะ เพื่อเป็นการสืบทอด เปลี่ยนภาพบ้าง เอาอักษร2นะนี่อย่างนี้ลากลงมา ปั๊บ ซูม กับท่านี้ไหมแบบยังดูเหมือนปกติ พอต่อไปปั๊บซูมเข้ามาไม่เอาซูมเข้ามาตรงนี้ซูมเข้ามา ซูมเข้ามาซูมเข้ามาอีก ซูมเข้ามา ซูมเข้ามาจนเหลือแต่ โอเคตรงนี้แล้วกัน ซูมอย่างนี้ ซูมปั๊บ มันก็จะสังเกตเห็น จุดๆตรงนี้นะให้ลากมันมาไกลๆเลย นี่แหละ ซูมเข้าไป เห็นไหม อย่างนี้แหละวิธีใช้ของมัน ก็ตัวนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะก็มีแต่ซูมเฉยๆ สำหรับคนที่ใช้นี้ก็ ประโยชน์ของมันก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับซูมเฉยๆครับ เนี่ยแค่นี้ ซูมเข้าไป ซูมเห็นพิกเซลมันเลย ให้เห็นความต่างของภาพ นะครับ เราไปดูอย่างที่ 5 กัน
อันที่ห้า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 
อย่างที่ 5 กันแล้วนะครับ ก็คือที่คุมเสียงนั่นเองครับ เดี๋ยวเราจะไปเอาตัวอย่างเสียงเพลง มาก่อน นี่ครับเสียงเพลงของผม ทดสอบเสียงดูก่อน แป๊บนึงครับ ตัดก่อนตัดส่วนไม่สำคัญ นี่เปิด นาน อ่ะ เปิดให้ดูนิดเดียว ไม่ต้องเอามากครับ อ่ะ เราไปดูความพิเศษของตัวนี้กันเลยครับ คือสามารถปรับเสียงระดับเสียงความดัง อะไรอย่างนี้ได้ เช่น นี่ปรับให้เสียงมันเบาลงครับ แล้วถ้าคุณอยากได้แบบเป๊ะๆแบบนั้น เอาเมาส์ลากขึ้นลงขึ้นลงไปเลย นี่สำหรับผม เสียงดังๆเว้ย โอ้โหแต่ ดังเกิน สัก 94 87 ก็พอแล้ว ได้ มันน้อยกว่าเดิมนี่หว่า เท่านี้แหละ ได้ละ แล้วก็เหมือนกับแบบทำ intro อยากให้ตอนจบแบบเสียงเบาลงไปเลยนะฮะ แนะนำครับ ตรงนี้นะครับปุ๊บเอาตรงนี้ครับไปลากตรงไหนก็ได้ เอา ได้ แล้วก็มันก็จะเป็นอย่างนี้ครับมันกับจะไต่ระดับลงมาครับ ว่าให้เสียงจะเบาจากตรงนู้นเริ่มมาตรงไหน อย่างนี้ ผมลองเปิดดูนะ เริ่มลงเสียงเริ่มลงมาจากตรงนี้นะครับแล้วก็ มาเสียงมาจบตรงนี้เลย ลองฟังดู โจะโจะ เห็นไหมครับ เสียงเริ่มหายแล้วครับ ตรงนี้แหละ เสียงก็ อ้าว กูลืมไป เสียงดับ อ๋อ ตรงนี้มีเสียง เอาใหม่ครับ เอาใหม่ เอาใหม่ มาไว้ตรงนี้ แล้วก็มาดับตรงนี้ แล้วก็ดับตรงนี้ เพื่อเป็นการไม่เสียนาฬิกา เอ้ย เสียเวลา เอ้ย ถูกแล้ว โจะโจะ เสียงมันก็จบไปตรงนี้นะ ก็สำหรับใช้แบบ ทำแบบเป็นเพลงหรือดีก็แบบ ไม่อยากให้จบกลางคันก็แบบให้เสียงเบาลงมาเรื่อยๆตามรูปภาพอะไรอย่างนี้ ไปดูอันที่6กันเลย
อันที่6 6 6 6 6 6 6 6 6 6
อันที่6นะครับ ก็คือ จะเรียกว่ายังไงดีอ่ะ เหมือนกับตอนจะเปลี่ยนสไลด์ ขั้นคลิปอะไรอย่างนี้ ก็แบบ ให้เปลี่ยนไป เรามาดูแบบทดสอบของมันเลย เปลี่ยนไปปุ๊บอย่างนี้ สวยใช่ไหม เดี๋ยวผมลองทำให้ดูก็ได้ นี่ ลงมานะครับผมจะทำให้2อันนี้เชื่อมกันใช่ไหม แต่ผมแบบไม่อยากให้มันขาดตอน อยากให้มันเชื่อมกัน ที่สัมภาษณ์นี้ ลากลงมา2อัน ต่อให้ติดกัน แล้วก็ ผมชอบอันนี้มากที่สุดละกลบเอาไอ้สัตว์ อันนี้ เชื่อมกัน ก็สามารถใช้ตอนเปิดสไลด์ได้ด้วยครับ พิกเซล นี่ผมไม่รู้ว่าผมเปิดใช้อะไรนะ ใช้ดู ปึ๊บ สวย ไอ้ยะ สวยครับสวย เดี๋ยวผมมีเก็บความรู้แถมให้นิดหน่อยครับ ถือว่านิดหน่อยแต่ก็สำคัญนะครับ นี่ครับ นี่คือการใช้อย่างผสมผสานนะ พิมพ์ไป C M นี่ cement kung เสร็จปั๊บ เอาตัวใหญ่หน่อย ปึ๊บ ตัวใหญ่กูอยู่ไหน แม่งตัวไม่ใหญ่อ่ะ อ๋อ ลืมคลุม นี่ตัวใหญ่ประมาณนี้ใช่ไหมครับ นะครับ เอาเลยครับ ใช้อย่างนี้ดีกว่า สับ นี่ อย่างนี้ใช่ไหม เปลี่ยนสีก่อน เป็นสีก่อน อ้าว ต้องพิมพ์ใหม่ใช่ไหม นี่อย่างนี้ คลุมปั๊บ เปลี่ยนเป็นสีแดง ตัวอักษรเบลอไปเลย นี่ใช่ไหม คุณอยากให้แบบนะครับ อันนี้แล้วก็มีแสงกระพริบกระพริบอะไรอย่างนี้ นี่ทริคดีๆ ที่ทำแบบ สำหรับตัดต่อคลิปให้สวยงาม นี่ ตัดคลิปเป็นหลายๆส่วนเลยครับ นี่ตัดรูปเนี้ยเป็นหลายๆส่วนเลยครับ ตัด บางคนอาจจะรู้แล้ว บางคนอาจจะไม่รู้นะครับ ตัด อย่างนี้ใช่ไหม คุณอยากให้แบบกระพริบหลายๆครั้งก็ตัดหลายๆครั้งครับ อยากให้กระพริบนิดเดียวก็ตัดครั้งเดียวพอ น้อยเกิน ใส่เยอะๆเลยครับ ใส่เยอะๆ อยากให้กระพริบเยอะๆก็ต้องใส่เยอะๆครับ มาดูกัน ชิงชิงชิง ไอ้ยา แบบกระพริบกระพริบสวยๆครับ ก็สำหรับที่ใช้เนี่ยก็ใช้ได้แค่ไม่กี่อันครับ ประมาณ 4-5 อันได้ครับสำหรับหลายๆอันเนี่ย สำหรับตัวอักษรนะครับ นี่เราลองมาใช้แทนกับอันนี้ดูครับพิกเซล ผมว่าตัวนี้ก็สวยนะ ผมว่า ใช้สัก นี้ก็พอละ3อัน มาดูกัน ปิ้ง นี่ นะครับทำ intro อยากให้ตัวอักษรกระพริบ นะนี่คือเกร็ดความรู้เล็กน้อย ที่ผมนำมาฝากกัน เราไปดูอันที่ 7 ของแถมของเรากันเลย สำหรับอันที่ 7 ของแถมของเราในวันนี้ก็คือการใช้ Green Screen นั่นเองนะครับ สำหรับคลิป Green Screen เนี่ยก็สามารถไปโหลดที่ YouTube ตามนี้ได้เลย แป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่ง ก็ พิมพ์ตามผมเลยนะครับ Green Screen Effect ตามนี้แล้วก็ กดเข้าไปเลย แล้วก็ไปเลือกดูคลิป นะครับ นี่ใช่ไหมครับ กดเข้าไป เฮ้ย มันมาจากไหนอ่ะ กับอย่างนี้ นี่อย่างนี้ แล้วก็ไปโหลดใต้คลิป ด้านล่าง ที่เขาให้ลิงก์เอาไว้นะ หรือว่าจะไปโหลดจากไหนก็ได้ครับ ไม่ว่ากัน ค้างอีก งั้นสำหรับนี้นะครับผมก็เตรียมคลิปมาแล้ว นี่ green screen ของเรา นี่ครับคลิปของผม ใส่เข้าไป เดี๋ยวผมตัดสีดำไปก่อน ประมาณนี้ นะครับวิธีใช้ก็คือ กดเข้าไปตรงนี้เปล่าวะ น่าจะใช่ อ้าว ไม่ใช่วะ ใช่ไอ้นี้นะฮะ หรือว่าคุณอาจจะทำอย่างนี้ก็ได้ ลากให้มันยาวๆอันนี้สั้นๆก็พอ นะครับเข้าไปที่ตรงนี้ เข้าปั๊บ กดนี้ครับ แล้วก็มันก็จะมีหลายอย่างเลย แต่ว่า3อย่างข้างบนเนี่ยมันจะไม่ใช่เกี่ยวกับ green screen นะมันจะเกี่ยวกับแบบ เพิ่มเติมภาพที่ลบด้านหลัง green screen ออกไปแล้ว แต่ถ้าคุณอยากลบ green screen ออกให้เป็นภาพด้านหลังเนี่ย ก็ทำอย่างนี้เลยครับแต่แป๊บนึงก่อนนะฮะผมลืมไป เราต้องเตรียมภาพด้านหลังไว้ด้วย ภาพด้านหลังก็ไม่ต้องคิดอะไรมากครับภาพเดิมอยู่แล้วครับ ลากมันลงมา นี่ปรับขนาดเท่ากัน แล้วก็ถ้าคุณเห็นนะ ก็จะเป็นแบบไม่เห็นภาพด้านล่างใช่ไหม ทีก็คือเข้าวันนี้เหมือนเดิมเลย กด remove color กดอย่างอื่นนะครับมันกับนี้ก็จะเป็นการลบ สีต่างๆ แต่มันอาจจะไม่ตรงจุดวิธีก็คือ select color ปุ๊บ เห็นไหม อ้าว เขียวๆมาจากไหน ใช่ลืมไปต้องอันหนึ่งอยู่บนอันสองดิ ใช่ นี่อย่างนี้ ขยายภาพให้ใหญ่เท่ากัน การทำวิดีโอมาจะเกิดปัญหานี่บ่อยมากเลยนะฮะ นี่อย่างนี้ อ้าวไอ้สัตว์ นี่อย่างนี้ถูกแล้ว กูบ้าหรือเปล่า นี่ใช่ไหม ย่อมครับอยากให้ระเบิดตรงนี้ ไปดูใหม่กัน ปึ้ม ระเบิดตรงนั้นเลย นี่นะครับ green screen ก็ไม่ค่อยมีอะไรมาก สำหรับ ปรับ shadow ผมไม่รู้นะครับ อันนี้ก็คือแบบเพิ่มเติมสีเขียวเมื่อกี้ เปลี่ยนให้เป็นสีที่กลมกลืนมากกว่าสีเขียว ปิดนี้ปั๊บ สีเขียวไม่สวยใช่ไหม เปิดอันนี้ครับ เปิดปั๊บ สวยกว่าเดิม นี่อย่างนี้นะครับ บางทีอาจจะไม่เป็นความจริงเท่าไหร่ เอามันสวยกว่าเดิม ไว้ใช้นี่นะครับ เนี่ยสมจริง ตรงไหนนะครับ สำหรับวันนี้คลิปผมก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ
อย่าลืมกด Subscribe ให้ channel ของผมด้วยนะครับ และผมจะค่อยอัดคลิปดีๆมาอีกนะครับผม ส่วนคลิปเก่าๆก็ตามภาพไปนะครับ